ครับสวัสดีครับผมช่องโชว์วิถีเนาะครับผมมาเบิง อีแตนแกมันดินลมๆเนาะครับผมเอาเต็มบ่ได้เนาะครับ <laughs> มึงว่ามันห่าวใส่ อีแตนเนาะครับผมบ่เคยเห็นอีอีแตนเนาะครับ บ้านนี้บ่มีอีแตนเนาะครับผม พูดอ่ะพูดอ่ะ รอบว่าหัน ขนาดมันหน่อยเดียวนี่ยังไปสิบ่รอดเนาะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนแห้งครับผม เนี่ยครับเบิ่งสภาพ ขี้ตมเนาะครับ เบิ่งสิออกได้ถอยได้หรือบ่ได้ครับ ต้องฝืนไอ้ฝานไป ห้อยไม้เนาะครับผม เบิ่งไอ้สองโชเฟอร์ไปบอกกันอยู่ครับว่าถอยบ่ได้เนาะครับผม
มันมาหยังมา มันบ่เคยเห็นรถอีตุ๊ก
โอ้เกือบอยู่เลยนะ เมื่อกี้ นั่นแล้ว
อันเนี้ยจ้ะ
เนี่ยเกือบบ่รอดอ่ะน้ำปูดเลยนะ
เฮ็ดจังได๋ยังได้วะ
เลียนห้อยไม้ตัว
แล้วจะมาอย่ามาอยู่ที่นี่
ถ้าถอยได้บ่ล่ะนะ
กระโปงตูดไปแล้วนี่
เหยียบเงามันนี่บ่ได้เตี่ย
ห้อยบุกแหวงได้บ่วะ
ไว้นั่นได้ว่าได้ไปฝานออกหมองที่ยุก ลงทาง แต่นี่มาไม่ได้ดอก
ทางห้อยนี่เด้
ไว้ไว้ได้
เนี่ย
ห้อยนี่น่าจะได้วะ
ไว้นี่น่ะจะได้แต่น้ำมัน เนี่ยน้ำมัน
พอห้อยนี่มันบ่ลงเลยเนี่ย
น้ำมันปูดรออยู่นี่
เจ้าต้องมาพี่มาสั่นกับมาพี่
บ่เอาล้อนึงเหยียบนี่ไหม
เออ
มันก็บ่ได้แบกไกลไหม
น่าจะได้
ได้ปะ
ฝีมือได้เด้อล่ะ
ว่าอย่างมันคือว่าไรรถจังซั่น
<laughs> งัวบ่เคยเห็นรถเนาะ
มันเห่ามันเห่า
หาวฝนหาวฝน กี่ฟ้าก็แลอ้อมเทียบอยู่ มาเบิ่งกันครับผมว่าสิรอดบ่รอด แต่บ่ให้มาห้อยไม้เนาะครับผม เครื่องล้อเนาะครับผม เป๋ครับเป๋ เดินนะไปห้อยไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตู้นแล้วเนี่ยครับผมโอ้สุดยอดครับ ถ้ามันหลายกว่านี้ก็สิไปบ่รอดครับ ฝนหัวตะตกบักเคือนเนาะครับเบิ่งเนี่ย เหนียวปั้น ลูกล้อได้เลยครับผมเนี่ย สภาพเขา ดีแต่ว่า รถแรง
ยับหวังเอา
อย่าหาวที่หลังอ่ะอย่าหาวเห็นฝนตกก็หาวดีเถิง คือมาเก็บงานไอ้หมอวานเนาะครับผมเพราะว่า เพิ่นถอนไว้งัดไว้เนาะครับผม เขาไปบ่เบิด ก็เลยต้องเข้าไปเอาข้างในมาออกมาเนาะครับบัดนี้ข้างในข้างล่างกันมันลมเนาะครับผม อันนี้ห้อยเก่าน่าจะไปได้เนาะครับ โอ้ฟรี
เปิดทีมงานแม่งเก่งที่พูดมาเลย
โย่
ไปเลยไปเลย
นะครับวิธีเขาเอา ขึ้นอยู่พ่อเอา หนาดินสาดใส่แล้วครับ
มาเบี้ยมาเบี้ย มันเหมือนนะเสื้อมึงเนี่ยห้อยนี่บ่จมดอก
มันบ่จมหรอกมันเมิน
โอ้
นี่ครอบเนี่ย
เดี๋ยวมื่นเดี๋ยวพุ่งไปเลย มันมีเกียร์แรงอยู่
โอ้ <laughs> โอ้โหคือคักแต่เนาะ แรงจนเสียขาดเลยเตี่ย
เกียร์แรงอยู่
ทางนี้พากันดินกล้วยใส่แล้วนะครับ อันนี้ก็สองเกียร์กันเนาะครับไอ้เกียร์สองหน่วยเนาะครับผม ไปได้ครับ ครับให้เพื่อนไปเก็บมันก่อนเนาะครับผมให้เพื่อนมาอีกรอบนึงหม่องนี้เนาะครับผม คอยมาติดตามกันไหมครับ ครับนี่ยำห้อยไม้เนาะครับผม ยำจนมุนหมดแล้วครับ เบิ่งทีมงานเพื่อนจนดังเหินแล้วเฮ็ดตะทางอยู่เนี่ย โอ้แห้งดีแท้เนาะผู้อยู่น่ะ ล่อง รถปันรถสิบล้อหมดแล้วครับ ท้ายมันเหยียบลม เพียงใด เออ
แอปโปและฟรีไฟ ตบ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 
ครับรถกระสิง่ายแล้วครับรอดบ่รอด บวกสุดท้ายแล้ว
พี่เมย์มันเจ็บชีวิตของเล่น หอม
เอาไป action ไป
action แล้วเอาเลย รถแรงอ่ะ เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด ดูครับทางนี้มันจมแล้วครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยออกได้สบาย ออกได้ย้อนคนอยู่หรอก ครับมันลมแล้วมันเหนียวพร้อมเนาะครับผม ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว สุดยอดครับขึ้นได้แล้วครับผมบัดนี้
โอ้แม่งขนาดนี้เลย
ก็ได้เวลา กลับบ้านแล้วเนาะครับผมแล้วแต่เว้นเนาะครับเพิ่งบ่ายสองกว่าๆเนาะครับผม เพราะว่าย่านฝนตกเนาะครับ มื้อนี้ น่าจะเป็นคันของอังกอร์นะครับได้หลายกว่าหมู่ อยากได้หลายกว่านี้อยู่ครับแต่เอาออกมาบ่ได้ล่อแร่ล่อแร่เนาะครับผม เพราะว่ารถ รถไถกับบ่มีมาไว้มาดึงเนาะครับมันไกลเนาะครับ รถฟรีนะครับ มันเป็นไอ้มื่นหญ้าเนาะครับผมขนาดรถหนักแล้วยังฟรีอยู่เนาะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับผมเดี๋ยวอยู่รถขึ้นหมอก่อนเนาะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ